สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาของอร่อยอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นร้านที่เรามาบ่อยมากเลยนะคะ จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ เป็นอาหารทะเลพื้นบ้านนะคะ ก็จะเป็นรสชาติของคนทำอาหารเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่เป็นอาหารที่เหมือน มีคนทำให้กินที่บ้านนะคะ บางคนก็บอกว่ารสมือพ่อบ้าง รสมือแม่บ้างนะคะ จานแรกก็เป็นผัดผักรวมนะคะ มีทั้งหมึกทั้งกุ้ง แล้วก็ผักรวม แล้วมีหมูชิ้นด้วยนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ กุ้งตัวโตไหม หมึกก็ชิ้นโตๆแบบนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ และนี่เราเป็นมื้ออาหารมื้อเที่ยงของเราสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ จานต่อไปนะคะก็เป็นกะเพราหมูกรอบนั่นเอง ซึ่ง หมูกรอบคือชิ้นเต็มปากเต็มคำมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดูใครชอบหมูกรอบนะคะ ต้องฟินแน่ๆเลยนะคะ และรสชาติจัดจ้าน ต่อไปอันนี้จัดจ้านสุดๆเลยนะคะ ก็คือแกงป่าปลาเห็ดโคนนะคะ ซึ่งเราก็มาทุกครั้ง ต้องสั่งทุกครั้งเลยนะคะเพื่อนๆ เราวันนี้เรากินกันแค่นี้นะคะ ก็คือแน่นมากๆแล้วนะคะ บางคนก็มีเติมข้าวด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาทานข้าวกัน และ จะบอกว่าข้าวสวยร้านนี้เขาเอาดอกมะลินะคะ ใส่เข้าไปในข้าวเลย หุงข้าวออกมา ได้กลิ่นมะลิเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใคร อยากจะเอาเทคนิคนี้ไปหุงข้าวให้ข้าวของเรา ข้าวสวยของเรามีกลิ่นดอกมะลินะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ แต่แนะนำว่าต้องเป็นมะลิที่ปลูกเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นมะลิซื้อก็ไม่มั่นใจว่าเขาใส่สารเคมีหรือฉีดยาฆ่าแมลงมาหรือเปล่า แต่ถ้าเราปลูกเองก็อ่ะไม่มีสารเคมีตกค้างแน่นอนนะคะเพื่อนๆ และวันนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับมื้ออาหารกับหนิงวันนี้นะคะ และนี่ก็คือ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนตัดต่อนะคะ ก็คือหมดเกลี้ยงจานทุกอย่างหมดเลยนะคะ ซึ่งเมนูทุกจานในวันนี้นะคะ ก็คือ จานละร้อย ผัดผักรวมใส่หมึกใส่กุ้งหมูหมูด้วย ร้อยหนึ่ง อ่า หมูกรอบกะเพราก็ร้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็แกงป่าปลาเห็ดโคนก็ร้อยหนึ่ง แล้วก็ข้าวสามจาน แล้วมีขอเขาเติมด้วยนะคะ ก็สามร้อยสามสิบบาท และก็มีน้ำดื่มน้ำอัญชันฟรีนะคะเพื่อนๆ นี่ วันนี้อิ่มแป้แล้ว ต้องขอไปนอนพักพุงก่อนนะคะ ก่อนจะจบในวันนี้แม่ค้าก็ใจดีอีก เอามะม่วงมาให้กินอีกนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย